สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีพฤษภนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้คลิปนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนนะ ของเดือนสิงหาคมนะครับ ปีพ.ศ. 2565 ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่เรือนของพฤษภนะครับ หรือว่าท่านไหนที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถ ใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 15 พฤษภาคม นะครับไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนของทุกๆปี นะครับซึ่งก็คือชาวราศีพฤษภนั่นเอง นะก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูได้เป็นเบื้องต้นก่อนได้เช่นกันนะครับ และก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาของคำพยากรณ์กระผมก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับชาวพฤษภในเดือนสิงหาคมนั้นนะครับ ดาวพระศุกร์ดาววาสนาก็จะโคจรไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับแล้วก็เล็งกันกับดาวศุภะ พระอังคารที่เป็นตัวแทนของความมุมานะความกล้าความแข็งขยันนะครับก็จะโคจรเข้ามาทับลัคนาจุดเกิดก็ได้เป็นราชาโชคอีกดวงหนึ่ง พระเสาร์เจ้าเรือนสุภะเองก็ยังคงความเข้มแข็งนะครับก็ยังคงเป็นความเกษตราอยู่ในเรือนสุภะอยู่ ในขณะเดียวกันนะครับพระพุธเจ้าเรือนการเงินก็โคจรเข้ามา เป็นเกษตราแล้วก็มหาอุดด้วยอยู่ในเรือนปุตตะช่วงประมาณปลายเดือนนะครับวันที่ 20 สิงหาคมนะครับแล้วไหนจะมีดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภอีกก็ยังคงความเป็นเกษตรอยู่ในบ้านของตัวเองก็คือเรือนลาภนะครับ และที่สำคัญนะทั้งพระพุธนะครับแล้วก็พระเสาร์ พระอังคารเนี่ยต่างก็ตรีโกณร่วมธาตุดินส่งกำลังเข้าถึงลัคนาจุดเกิด นะครับ ผมก็กำลังจะบอกว่าสิงหาคมนั้นนะครับช่วงชะตาวาสนาของชาวพฤษภค่อนข้างที่จะมีความเข้มแข็งมาก ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็ล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จก่อเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ง่ายนะครับ และด้วยอิทธิพลของการตรีโกณร่วมธาตุดินนี้แหละ มันจะทำให้ เจ้าชะตานั้นมีความมุ่งมั่นนะครับอยากจะขยับขยายอยากจะทำให้ ชีวิตของตัวเองและก็ครอบครัวนั้นมันมีความมั่นคงมากกว่าที่เป็นอยู่ และก็ค่อนข้างที่จะ ผลักดันการงานหรือว่าภาระหน้าที่ที่กำลังดูแลอยู่ให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาจนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ที่ดงที่ดินสิ่งปลูกสร้างหรือว่าโครงสร้างอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับการเพิ่มทุนลงไปในธุรกิจการงานการขยับขยายเพิ่มการเติบโตขึ้นมานะครับจะมีการลงทุนพวกนี้เข้ามาด้วยแต่ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องได้ใช้ความพยายามอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะว่าด้วยคุณสมบัติของธาตุดินนั้น ท่านมีความหนักหน่วงนะครับแต่ก็มีความหนักแน่นมั่นคงด้วยเช่นกัน หากมุมานะทำสำเร็จขึ้นมาได้นะครับ และด้วยอิทธิพลจากการตรีโกณนี้นะครับเจ้าชะตานั้นจะมีความมุ่งมั่นและก็ขยันมากอย่างที่ได้บอก และความสำเร็จเองก็จะมีมานะแต่ว่ามันก็จะเกิดในลักษณะ สิ่งละอันพันละน้อยที่คุณแบ่งแยกออกไปค่อยๆก่อค่อยๆสร้างขึ้นมาเนี่ยพอมันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเอามารวมกันเนี่ยต่างก็ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของรายรับรายได้เงินทองนะไอ้สิ่งละอันพันละน้อยที่คุณก่อเอาไว้นั่นแหละมันจะสร้างผลรับรายรับรายได้เป็นผลประโยชน์ออกมาให้กับคุณได้ไม่น้อยเลยทีเดียวรวมๆกันแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยสัมพันธ์ของพระอังคารกับพระพุธแล้วก็พระอังคารกับพระเสาร์นั้น ก็ให้ระมัดระวังความแตกแยกเนาะให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องของปากเสียงให้ดีก็แล้วกัน นี่คือจุดหนึ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังเอาไว้นะครับกับชาวพฤษภเดือนสิงหาคม และจุดที่2ก็คือ พระราหูนะครับซึ่งก็เป็นดาวการงานของชาวพฤษภนั่นแหละ ท่านอยู่ในตำแหน่งของทุลักทุลายโยกนะครับก็คืออยู่ในเรือนวินาศ คือมีความอึดอัดมีความผันผวนอยู่ในเรื่องงานไม่น้อยนะครับแต่ถึงขนาดนั้นก็ต้องบอกว่า สำหรับผู้ที่ทำงานฟรีแลนซ์งานอิสระหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยทำงานส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายนะครับอีกทั้ง ยังจะช่วยหนุนนำส่งเสริม ให้ดีขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าสามารถหารายรับหารายได้ค่อนข้างที่จะคล่องขึ้นง่ายขึ้นด้วยจากช่องทางที่มันแปลกๆจากช่องทางที่มันอาจจะต้องได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของพวกคุณเองนะครับโดยเฉพาะอะไรที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของสีเทาๆนะครับการกินส่วนต่างการเก็บดอกเบี้ยการเป็นตัวแทนตลอดรวมไปจนถึงงานอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสื่อออนไลน์เหล่านี้แหละครับ จะนำผลประโยชน์เข้ามาให้กับเจ้าชะตาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะ แต่ถ้าใครที่ยังคงต้องทำงานอยู่ภายใต้องค์กรภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับหรือว่า เป็นกลุ่มเป็นองค์กรอย่างที่ได้บอกนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะมีความผันผวนอยู่บ้าง และการที่มฤตยูโคจรเข้ามาทับลัคนาจุดเกิดนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าชะตาชีวิตนั้นค่อนข้างจะมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงไปไม่น้อยเลยนะจากนี้เป็นต้นไปเลยนับไปอีก7ปีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะครับชาวพฤษภนั้นหลายคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าโยกย้ายไปรับหน้าที่หรือว่าตำแหน่งใหม่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงเป็นจังหวะที่อาจจะต้องได้เดินทางบ่อยมากขึ้นนะครับไปไปมามาโอ้ยธุระปะปังค่อนข้างที่จะรัดตัวครับช่วงนี้นะต้องบอกอย่างนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับพระอังคารทับตัวเนี่ยชาวพฤษภก็ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังกับเรื่องของการของงานเป็นพิเศษในช่วงจังหวะนี้ นี่แหละผมจึงถึงได้เตือนในเรื่องของปากเสียงแล้วก็ความขัดแย้งความสัมพันธ์เพราะว่าชาวพฤษภเนี่ยค่อนข้างที่จะดุนะครับ ยิ่งถ้าพฤษภเป็นผู้ควบคุมผู้บริหารที่มีบริวารอยู่ภายใต้บังคับบัญชาเนี่ย มันก็มีโอกาสมากที่จะ เจ้าชะตานั้นจะเข้าไปกำชับกำชาดุด่าบริวารเป็นพิเศษ <laughs> นะครับหรือถ้าคุณเองเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้ผู้บังคับบัญชาหรือว่าเป็นผู้ตามเนี่ยนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่ อาจจะได้เจอกับหัวหน้าเจอกับเจ้านายนะครับเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่มี power สูงกว่านั้น เขาค่อนข้างที่จะเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์กับตัวคุณอยู่ไม่น้อยเช่นกันนะครับแล้วค่อนข้างที่จะ มีความละเอียดกับงานค่อนข้างที่จะเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย นะพฤษภนั้นไม่ค่อยที่จะถูกกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นลักษณะฝ่ายหญิงมากนักสักเท่าไหร่หรอกครับเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วและคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะอีโก้อัตตะมีความถือตัวถือตนอยู่พอประมาณ นะครับเอาละแต่ที่ผ่านมาพฤษภเองก็ค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดได้ดีนะครับมีวุฒิภาวะ อีกทั้งความอดทนก็เป็นยอดนะครับรู้จักแยกแยะออกงานเป็นงานนะเรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าสิงหาคมเนี่ยพระอังคารดาวแห่งนักรบดาวแห่งความกล้าเนี่ยไม่เกรงกลัวใครเนี่ย จรเข้ามาทับลัคนาจุดเกิด เป็นยังไงล่ะ ระวังตะบะจะแตกก็แล้วกันนะครับความอดทนมันจะต่ำทั้งร่างกายทั้งฝีปากเนี่ยมันอยากจะปะทะ คิดริอาจจะต่อกรกับอำนาจเผด็จการนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วผมก็ว่าไม่มีอะไรหรอกครับผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เกื้อหนุนคุณอยู่นะครับเขาก็ยังคงเป็นความสำเร็จให้กับคุณได้ดีอยู่ มันก็เพียงแต่ว่าจริตของเขาจริตของเรามันก็ไม่ค่อยที่จะตรงกัน มันเลย ต่างฝ่ายต่างก็ขัดหูขัดตากันนะแต่จริงๆแล้วมันก็ยังร่วมงานกันได้อยู่นะยังคงพึ่งพาอาศัยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้อยู่แต่จริงๆแล้วผมก็ยังเชื่อว่าพฤษภนั้นจะเอาอยู่นะเพราะว่าดาวพฤหัสดาวแห่งสติปัญญาก็ยังคงมีพลังดาวพระพุธดาวแห่งการเจรจาการค้าการ นักทูตเนี่ยนะครับการต่อรองพวกนี้ก็ยังคงมีกำลังที่ดีอยู่ถึงแม้ว่าอาจจะโคจรแปรปรวนเรรวนอยู่บ้างก็ตามแต่ถึงแม้บางจังหวะมันอาจจะพลั้งเผลอไปเนาะเพราะว่าปากเองมันก็ควบคุมได้ยากยิ่งเวลาอารมณ์มันร้อนเนี่ยโอ้ยใจมันกระตุกเนี่ยมันก็แอบพลั้งเผลอพูดออกมาโดยที่ไม่ได้คิดแต่ถึงกระนั้นผมก็ยังมองเห็นการ ยอมถอยยอมโอนอ่อนผ่อนปลนลงเพื่อผลประโยชน์แล้วก็ทั้งของส่วนรวมแล้วก็ทั้งวันข้างหน้าด้วยรู้จักที่จะใช้คำพูดคำเจรจาที่มันสามารถปลอบประโลม ดึงดูดให้มิตรเข้าหาแล้วก็ยังรวมไปถึงการเปลี่ยนจากศัตรูให้กลับกลายมาเป็นมิตรได้อีกด้วยนะครับ และถ้าพูดถึงเรื่องงานต่อนั้นก็ต้องบอกว่าชาวพฤษภนะบางท่านก็อาจจะกำลังมองหางานใหม่ๆหรือว่าการลงทุนใหม่ๆหรือว่ามีการดิวอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ในจุดนี้ก็อาจจะต้องบอกว่าน่าจะได้รอสักนิดนะถึงแม้ว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเริ่มมีการติดต่อมีการดิวกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าผมก็ยังคงมองเห็นความไม่พร้อมอยู่หลายๆประการอยู่นะครับอาจจะเป็นเรื่องของทุนหรือว่าเรื่องของการจัดสรรเวลาเรื่องของ ทรัพยากรบุคคลนั้นมันอาจจะยังไม่ลงตัวรวมไปถึงบางท่าน อาจจะยังไม่ได้ตกผลึกทางความคิดออกมานะยังคงเป็นอยู่แค่แนวคิดนะครับอยู่แค่ไอเดียอยู่ แต่หากคุณมุ่งมั่นจริงๆเนี่ยนะรอสักประมาณเดือนหน้านะ โอกาสน่าจะลงตัวมากกว่านี้อยู่นะครับ และอีกอย่างที่ต้องเตือนกันเอาไว้ก็คือให้ระมัดระวังคนแปลกหน้านะหรือคนที่ไม่สนิทกันเนี่ยแล้วตีสนิทกับเราเข้ามาเนี่ยลวงเอาข้อมูลลับของเราไปหรือไม่ก็หวังผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คิดไม่ซื่อกับตัวคุณน่ะจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีก็แล้วกัน นะครับ เอามาดูเรื่องการเงินต่อกันนิดหนึ่งนะดาวการเงินของชาวพฤษภนั้นก็คือดาวพุธอย่างที่ได้บอกนั่นแหละครับ และช่วงนี้ดาวพระพุธก็ค่อนข้างที่จะเดินช้าแล้วก็มีพักองศาด้วยในช่วงปลายเดือนนะครับ แต่กลับอยู่ในเรือนที่ดีเป็นเรือนที่ส่งเสริมให้กับชะตาได้ค่อนข้างที่จะดีนั่นก็จะหมายความว่าการเงินการทองนั้นยังคง หาได้ง่ายหาได้คล่องอยู่นะครับ เงินยังคงไหลอยู่ตลอดไม่ขาดมือถึงแม้ว่า หลายท่านเนี่ยอาจจะขาดมือจริงๆก็ตามแต่คุณเองก็จะมีก๊อก2ก๊อก3นะครับสำรองเอาไว้อยู่พอประมาณค่อนข้างที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินการทองได้ดีนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือหาเข้ามาเท่าไหร่มันก็ไม่เหลือนะมีเหตุให้ต้องได้ใช้จ่ายออกไปอยู่เรื่อย แต่ผมก็มองว่าถ้าระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือว่าถูกหยิบถูกยืมไปเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับส่วนมากก็ใช้จ่ายไปกับการอยู่การกินภายในครอบครัวนั่นแหละนะครับหรือไม่ก็การเอาไปลงทุนเอาไปหมุนเวียนในงานนะครับไม่ได้เสียหายไปไหนยิ่งด้วยแล้วสิงหาคมนี้อาจจะได้เดินทางไปไปมาๆบ่อยครั้งอย่างที่ได้บอกนะครับออกสังคมเยอะขึ้นเปิดตัวเยอะขึ้นนะครับดังนั้น ค่าปาร์ตี้ค่าน้ำชาค่าภาษีทางสังคมเนี่ยมันก็อาจจะยังคงมีอยู่นะ แต่มันก็อาจจะถึงแม้มันจะเสียไปในส่วนนั้นมันก็แลกมาด้วยโอกาสดีๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ ตัวคุณนั้นจะได้รับตอบกลับมาด้วยเช่นกันนะครับเอาละ ก็เป็นว่าการเงินการทองนั้นยังคงควบคุมค่อนข้างจะยากอยู่นะในช่วงสิงหาคมฉะนั้นก็พยายามวางแผนให้ดีหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวเข้าสักประมาณปลายปลายกันยาไปแล้วนะครับการเงินการทองจะดีขึ้นนะจะควบคุมได้ดีกว่านี้จะมีความผันผวนแล้วก็สงบน้อยลงกว่านี้นะครับ เอาเตือนเรื่องสุขภาพต่อกันนิดหนึ่งเนาะสิงหาคมบาปพระเคราะห์เข้ามาทับตัวก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนั่นแหละครับแล้วก็ยังรวมไปถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการทำงานแล้วก็รวมไปถึงการเดินทางด้วยยวดยานพาหนะก็ควรจะระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนความรักของชาวพฤษภนั้นนะครับดาวคู่ครองปัตตนิเข้ามาทับตัว ดาววาสนาก็ไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับคนโสดเสน่ห์ค่อนข้างจะปังปุริเย่เลยนะแล้วไหนพระศุกร์จะมาโยกหน้าเข้าให้อีกนะครับโอ้ยนี่แหละสิงหาคมนั้นจะมีเรื่องของรักๆใคร่ๆเข้ามานะชาวพฤษภคนโสดหรือว่าจิตใจมันไปผูกติด ผูกพันไปคิดแต่เรื่องของต่างเพศซะเป็นส่วนใหญ่ <laughs> นะครับ ส่วนคนที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วนั้นกลับต่างออกไป เดือนนี้อาจจะต้อง ได้ประคับประคองกันสักนิดหนึ่งนะครับระมัดระวังฝีปากอย่าไปซ่ามากนักกับคู่ครองนะครับให้ระมัดระวังเรื่องหึงเรื่องหวงเรื่องหวาดเรื่องระแวงยิ่งด้วยแล้วนะเดือนนี้สังคมคุณกว้างเสน่ห์คุณก็แรงอีกเป็นคนค่อนข้างที่จะ friendly ใครๆก็อยากจะเข้าหาระมัดระวังคู่ครองจะหึงก็แล้วกัน อีกอย่างกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เตือนเรื่อง ของการคบซ้อนเอาไว้นะ ถ้าใครทำผิดเอาไว้ระมัดระวังจะเดือดร้อนในเดือนนี้เอานะครับนะนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับหากไม่มีเรื่องกิ๊กเรื่องกั๊กก็คงจะไม่ต้องกังวลอะไรอาจจะกดดันอยู่บ้างเวลาทำงานมันเป็นธรรมดานะครับพอจะทนกันได้อยู่แต่ก็ต้องบอกอีกนิดนึงนะไอ้พวกคำพูดที่มันท้าทายกันเช่น ท้าให้เลิกท้าให้จากกันไปเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับก็ฝากเอาไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะชาวพฤษภนะสิงหาคมนี้การงานแล้วก็เรื่องของคนรอบตัวอาจจะผันผวนอยู่บ้างแต่ชะตาก็ยังคงเข้มแข็งอยู่นะครับหากคุณสู้ คุณมีสติพอใช้ความพยายามอีกสักนิดนะครับความอดทนอีกสักหน่อย ผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาหรือว่าเป็นเดือนที่ยากเย็นอะไรมากนัก รอให้เข้าประมาณสักกันยานะ ความพยายามอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในเดือนนี้ที่มันยังไม่เสร็จไม่สิ้นมันจะไปสำเร็จผลเอาช่วงเดือนกันยานะครับก็ขอให้สำเร็จกันทุกๆท่านนะสวัสดีครับ